สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะพาทุกท่านนะครับ มาชมพระผงขุนแผนใบพุทรานะครับ รุ่นเสาห้าสร้างบารมีรวย500,000 ล้านนะครับ รุ่นแรกนะครับ ผมพุทธาคมนะฮะปลุกเสกโดยหลวงพ่อรวยปาสาทิโกวัตโกนะครับ สำหรับพระขุนแผนที่อยู่บนมือผมนี้นะฮะเป็นเนื้อเขียวยอดขุนพลทรัพย์ทวีนะฮะจำนวนการจัดสร้างนะครับ 4,689 องค์นะฮะ สำหรับขุนแผนรุ่นนี้นะครับผม ออกที่วัดผึ้งรวงจังหวัดสระบุรีนะครับนี่นะฮะเนื้อเขียวนี้นะฮะผมเขาก็จะมีการต่อโค้ดนะฮะเลข5ไทยนะครับ ไว้ตรงนี้นะฮะเห็นไหมครับ นี่นะฮะ ด้านหลังนะครับผมเป็นลายมือมหายันหลวงพ่อรวยนะฮะท่านเขียนสดๆเลยนะครับผมแล้วก็ ทาง วัดผึ้งรวงนะครับผมก็ได้เอาแบบมาไว้อยู่บนหลังพระขุนแผนใบพุทรารุ่นนี้นั่นเองนะครับ นี่นะฮะสำหรับมวลสารนะครับผมที่เอามาเป็นมวลสารสำคัญเลยนะฮะก็คือแร่ดูดซับนะฮะเจ้าสัวใหญ่นะครับ พระกุเก่านะครับใบโพจากอินเดียนะฮะแล้วก็มีจีวรหลวงพ่อรวยนะครับ ที่ท่านมอบให้ผสมเมื่อวันที่ 14 กุมภานะฮะพ.ศ. 2553 นะครับผม มวลสารหลวงปู่เทียมวัดกษัตรานะครับผมแล้วก็มีสมเด็จ พระนพรัตน์นะฮะวัดป่าแก้วนะครับผมเป็นพระที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยนะฮะจากข้อมูลที่ได้มานะครับ นี่นะฮะ สำหรับเนื้อเขียวนะฮะที่บนมือผมนี้นะเขาก็ เล่นหากันยังไม่แพงนะครับหลักร้อย กลางๆเท่านั้นนะฮะจากข้อมูลที่ผมได้มานะครับก็มีอยู่ด้วยกันประมาณ3สีนะฮะ เห็นไหมครับโอเคนะฮะไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาลงกล้องนะฮะชมรายละเอียดกันเลยดีกว่าครับ นี่นะฮะสำหรับด้านหน้านะครับ เห็นไหมเอ่ยเขาก็จะมีการโรยผงตะไบนะฮะ นี่นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นองค์ขุนแผนนะ นี่นะฮะพิมพ์ใบพุทรานะฮะ นี่ครับด้านข้างเขาก็จะมีอักขระยันต์นะครับ นี่นะฮะรายละเอียดเนื้อเขียวนะครับ ออกวัดผึ้งรวงนะครับสำหรับขุนแผนรุ่นนี้นะแท้นะทันหลวงพ่อรวยนะครับ นี่นะฮะ สำหรับหลวงพ่อรวยนะฮะท่าน เป็นพระที่เมตตามากๆเลยนะครับผมแล้วก็เป็นพระที่โด่งดังนะฮะ เป็นเพชรน้ำเอกนะครับ ของจังหวัดอยุธยาเลยดีกว่านะครับ สำหรับ หลวงพ่อรวยนะฮะปาสาทิโกวัตโกนะครับ นี่นะครับ วัตถุมงคลของท่านนะก็จัดสร้างมาเยอะนะฮะแล้วก็ออกหลายวัดนะครับผมนี่ก็จะเป็นหนึ่งในวัดที่ท่านมาออกวัตถุมงคลไว้นะครับ นี่นะฮะเห็นไหมครับด้านหลังนะครับนี่นะฮะตรงกลางเนี่ยคือลายมือของท่านเลยนะฮะ นี่นะครับนี่ฮะเดี๋ยวเรามาลงกล้องกันนะฮะ นี่นะฮะแล้วเขาก็จะมีการฝังพลอยฝังเม็ดแร่นะฮะ เห็นไหมครับ องค์นี้ก็จะเป็นเม็ดแร่นะฮะ เม็ดแร่เม็ดธาตุนะครับสีขาวนะครับ นี่นะฮะ เห็นไหมครับ นี่ฮะนี่ก็จะเป็นลายมือของท่านเลยนะครับลายมือของหลวงพ่อรวยเลยนะ นี่นะที่เขียนยันนะครับ ตรงนี้นะครับผมเขาก็จะมีคำว่า เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมฮะลายมือนะครับ นี่ฮะหลวงพ่อรวยนะวัดตะโกนะฮะ จังหวัดอยุธยานะครับ นี่นะฮะ ลายมือมหายันนะฮะ เห็นไหมครับ นี่นะฮะ ตรงนี้นะครับผมเขาก็จะมีรุ่นเสาห้านะฮะสร้างบารมี รวย500,000 ล้านนะครับ นี่นะฮะ นี่ครับผมเขาก็จะมีรายละเอียดบอกนะฮะ ตรงนี้ก็จะบอกว่า นี่นะครับ เห็นไหมครับ หลวงพ่ออุปชารวยนะฮะ เห็นไหมครับ หลวงพ่ออุปชารวยนะ นี่ครับปาสาติโกนะฮะพ.ศ. 2553นะครับ นี่นะฮะ ครับเนื้อเขียวนะเนื้อเขียวเหนียวซับนะ เห็นไหมครับ นี่นะครับจะมีเลข5ตอกตรงนี้นะที่สำคัญเลยนะ นี่นะครับ นี่นะเลข5ไทยนะครับ เห็นไหมเอ่ย ราคาเล่นหากันยังไม่แพงนะครับ แท้และทันหลวงพ่อรวยด้วยนะหลักร้อยกลางๆเท่านั้นนะครับณปัจจุบันนี้นะครับ นี่นะฮะ เห็นไหมครับ วัตถุมงคลนะของหลวงพ่อรวยนะครับผมก็ณปัจจุบันนี้นะครับผมก็ราคาก็ถือว่า นิ่งนะครับนิ่งนะครับ ถือว่าลงมานะครับเป็นบางรุ่นนะฮะ จากข้อมูลที่ผมได้มานะครับพวกเนื้อเงินลงยาพวกเนื้อทองคำนั้นเขาก็มีราคาอยู่แล้วนะครับส่วนเนื้อที่ราคาลงมาก็จะเป็นเนื้อล่างๆนะฮะ เห็นไหมครับ นี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับ คนที่สะสมนะครับวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะฮะ เอามาให้ทุกท่านได้ รับชมนะฮะก็ถือว่าเป็นแนะนำไปในตัวด้วยนะครับ นี่นะฮะเห็นไหมครับ ถ้าใครมีเหมือนผมนะฮะก็ ลองหยิบขึ้นมานะครับส่องพร้อมกันได้เลยนะครับผมว่ารายละเอียดเหมือนกันไหมนะครับ นี่นะฮะส่วนถ้าผมให้ ข้อมูลนะครับผิดพลาดประการใดนะครับผมก็ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ส่วนถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับพระรุ่นนี้นะครับผมก็สามารถนะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เช่นกันนะครับผม นี่นะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ฝากนะครับกดไลค์นะฮะกดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันนะฮะก็ฝากติดตามนะครับ คลิปใหม่ๆของผมนะฮะว่าผมจะเอาอะไรมาให้ พี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านได้รับชมนะฮะ นะครับ ชมความสวยงามนะฮะ เห็นไหมครับ นี่นะครับเขาก็จะมีประมาณ3เนื้อนะสำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็จะมีสีเขียวนะฮะสีน้ำตาลนะฮะแล้วก็ สีออกเหลืองๆหน่อยนะฮะ โอเคครับสำหรับท้ายคลิปนี้นะฮะ ก็ เอาวัตถุมงคลนะฮะ ที่ออกวัดผึ้งรวงนะมาให้ทุกท่านได้รับชมนะอย่าลืมนะครับ เนื้อสีเขียวยอดขุนพล ทรัพย์ทวีนะฮะจำนวนการจัดสร้าง 4,689 องค์เท่านั้นนะถือว่า จัดสร้าง ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะแล้วก็น้อยคน เท่านั้นนะที่จะรู้ว่ามีวัตถุมงคลนะครับที่ออกวัดผึ้งรวงนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะผมก็ขอตัวนะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ